โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับทีในเกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับทุกคน วันนี้นะครับทีมารับคำถาม Q and A นะครับ เป็นคำถาม Q and A เมื่อ สามร้อย ซับมั้งทุกคน โอ้ยเหี้ยดูดูท่อดิท่อไอ้สัตว์ควันออกด้วยไอ้เหี้ย นะครับ เป็น Q and A เมื่อ สามร้อย ซับนะครับ แล้วก็เราจะบอกว่าเราจะมาทำอีกทีตอน ห้าร้อย ซับนั่นเอง นี่ก็เดินทางกันมาถึง ห้าร้อย ซับแล้วนะครับทุกคน ตัวนี้ทีก็จะมารับคำถามนะครับ ใครที่สงสัยหรืออยากถามอะไรก็สามารถถามมันได้นะจ๊ะ แต่ถ้ามาถามเรื่องตังค์เนี่ยไม่ต้องไม่ต้องถามทุกคน กูก็ไม่มีไอสัตว์ โอเคนะครับ ส่วนใครอยากให้ทีทำเกมอะไรหรืออยากให้ทีทำคลิปแนวอะไรเนี่ยสามารถบอกกันได้นะครับ สนับสนุนกันได้ที่เบอร์โทรนี้เลยนะครับ เดี๋ยวจะขึ้นไว้ให้นะคน นะครับ ใครที่ donate มาเนี่ย รับรองว่า คุณจะไม่เสียใจที่ donate ให้TEEKUNGZ เพราะว่ากูจะแดกไอ้สัตว์ ให้กูเถอะไอ้เหี้ย โอเคครับสำหรับคลิปนี้ทีก็ขอตัวลาไปก่อนทุกคน เจอกันในคลิปหน้าจ้ะ บ๊ายบาย จุ๊บๆ เหี้ยหลงทาง